ผมจะไปล่าจิกุ่งกันนะครับ
โอเคจ้ะ let's go
Let's go แต่ไม่มีไฟฉายเลยอะครับตอนนี้ผมจะ
อ่าใครเป็นคนนำทีมอ่ะ
จับมือเปล่านะครับ เสียงดังไม่ได้เพราะว่าข้างบ้านอยู่ ฟังมาเตี้ยฟังมาเตี้ย
มีด้วย
อุ้ยตรงนี้นะท่านผู้ชมอย่าเข้าไป ไอ้น้องอะอย่า
อ่าตามไปหยิบ
ไปเลย
มันมันกันมัน
โอเค
กำมุดกำมุดมามา
เออเออได้
อย่าจับตรงปากมัน
อุ้ย
จับเลย จับเนี่ยจับเนี่ยจับเนี่ยตาเนี่ย นั่นน่ะเออเออจับมันแน่น
นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม
จับไว้
ไป
ไม่เห็นครับ
โอ้มันเป็นสไตล์
ไปไหนละ
นี่อันนี้ผมจับมาก่อนแล้วนะครับเนี่ย
อื้อหือเยี่ยมปฏิบัติการจับจี้กุ่ง
มีตัวไข่ไหมนะไม่ไข่ อย่าจับ
ไหน โอ้จี้กุ่งไข่
ตัวเป้งๆเลยนี่ตัวใหญ่ๆอาจจะมีไข่
มีไข่ด้วยเหรอ โอเค
เดี๋ยวเลือกก่อนตัวใหญ่ๆ
เอามาเอาตัวใครมันเอาตัว
ใหญ่ๆเลย
ไปปาก
มันร้อนเกินไปอ่ะเนาะ นี่ไงล่ะ
แล้ว
ล่ำกิน มาล่ำกิน
ได้มาห้าตัว เพิ่มมาจากไหนไม่รู้
ยายเอาใส่ตู้ไว้
นี่ครับไข่มันจะเป็น แหลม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 เห็นไหม แหลมแหลมเงินเงินทองทอง
อร่อยไหมไข่อ่ะกินไหม
อร่อยมาก
กินไหม
เที่ยง มาเที่ยว
เยี่ยมไหม
อืมกรอบ
เยี่ยมไหม
ฝีมือแม่นี่อร่อยจริง
เยี่ยม
โอเค